อ้าวให้ธรรมะ สักหน่อย <coughs> เป็นคติธรรม ก่อนที่เราจะไปหลับไปนอนไปพักผ่อนหย่อนใจ <coughs> เราประพฤติปฏิบัติมา ตั้งแต่เริ่มต้น จนเดี๋ยวนี้ เราปฏิบัติทำไม ปฏิบัติ ให้รู้ รู้อะไร รู้ดินฟ้าอากาศรู้ นรกสวรรค์อะไรต่างๆนานานั่นหรือ อันนั้นยังไกลอยู่ เรามารู้สัจธรรม สัจธรรมก็คือธรรมอันเป็นจริง อยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวนี้ นี่ตัวเรา ตัวเรานี้คือกองสัจธรรม ความเป็นจริงอยู่ที่นี่ <coughs> ให้เรารู้อยู่ที่นี่ รู้ ในการอ่าน อันนั้นจำได้หมายรู้ รู้ได้ยินได้ฟังที่เราได้ยินมาก็แค่ได้ยิน ก็แค่ได้ยิน อ่านก็แค่อ่าน ที่เราอ่านไปอ่านไปเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องเกิดเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตายเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องนิพพานธาตุสี่ขันธ์ห้า อะไรต่างๆนานาที่เราอ่านไปอ่านไปอ่านไปแล้วรู้ไปได้เลยหรือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ มันต้องรู้ออกจากในภายใน ในจิตใจของเราจริงๆทำไมท่านจึงให้นั่งสมาธิให้ปฏิบัติให้ภาวนา ก็ตรงนี้แหละเราที่จะได้รู้ยิ่งเห็นจริงเฉพาะที่ตรงนี้ อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน นั่งอยู่ที่ต้นโคนศรีมหาโพธิ์แล้วตรัสรู้นั่นแหละ เช่นเดียวกัน ทำไมท่านจึงได้ตรัสรู้เพราะ พลังจิต พลังสมาธิพลังปัญญา จึงจะตรัสรู้ได้จึงจะรู้ธรรมเห็นยิ่งรู้จริงขึ้นมาได้ตรงนี้แหละ เกิดพลัง พลังสมาธิคือความสงบ พลังปัญญาคือความรู้ เรียกว่าญาณ ตรงนี้แหละ ทำยังไงจึงจะสงบได้เมื่อสงบแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ตรงนี้แหละ มันจะเกิดพลัง อยู่เฉยๆสงบได้ไหมไม่ได้ เราต้องฝึกฝึกโดยเฉพาะ นั่งสมาธิอานาปานสติกำหนดนี่แหละ เมื่อเกิดสมาธิจิตแล้วนี่โอ้จิตที่มีสมาธิ มันก็จะเกิดพลัง พลังปัญญา สมาธิจะอบรมปัญญา ปัญญาอบรมสมาธิอบรมกันไปอบรมกันมา สมาธิที่ถูกปัญญาอบรมแล้วจะเป็นสมาธิที่ยิ่ง ปัญญาที่ถูก สมาธิอบรมก็จะเป็นปัญญาที่ยิ่ง เมื่อยิ่งแล้วก็จะรู้ ก็จะละเอียดขึ้นมารู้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 อะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้น มันจะไม่เหมือนกับเราอ่านเราเรียนเราอะไรอันนั้นคือมันเป็นปัญญาเฉยๆปัญญาเฉยๆไม่ได้ถูกอบรมด้วยความสงบหรือสมาธิอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราจึงมาฝึกสมาธิ มันจะเกิดพลัง วิริยะพลัง สมาธิพลัง ปัญญาพลังมันจะเกิดพลัง เกี่ยวเนื่องขึ้นมาอย่างนี้ให้ได้รู้เข้าไปอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราก็เอาไปคิด ซะก่อนก็ฝึกด้วย คิดไปด้วย ในเรื่อง อัตตาตัวตนธาตุสี่ขันธ์ห้าจริงเท็จยังไง ถ้าเราคิดยังไม่ออกก็ คอยมานั่งดูนั่งพิจารณานั่งพิจารณา ทำไมคนเรามันจึงต้อง หลงไหลซึ่งกันและกันมันหลงไหลอะไร หลงอะไร ทำไมเรามันจึงทุกข์มันทุกข์เพราะอะไร ทำไมเราต้องยึด มั่นถือมั่นไอ้โน่นไอ้นี่ สามีเรา เราจริงๆโอ้ยมันทุกข์จริงๆภรรยาของเราก็โอ้ยเราจริงๆลูกเราก็เราจริงๆบ้านเราก็เราจริงๆที่ดินของเราเราจริงๆแต่ทำไมที่ว่าของเราจริงๆเวลาคนน้นคนนี้ตายไปไหนกันหมด เอาทำไมมันเป็นอย่างนั้น <laughs> แล้วคนนี้ล่ะจะไปไหม เอาลองคิดดูที่นี่ เหมือนกันเลย ก็ไม่มีอะไร ฉะนั้นให้มันเห็นสถิตตรงนี้เลยฝึก ฝึกสมาธิฝึกปัญญาฝึกคิดฝึกพิจารณา ให้มันเห็นตามเป็นจริงถ้าเห็นตามเป็นจริงมันจะคลายไปเลยตามเป็นจริงก็คือของจริงนี่แหละของจริง รูปกายสังขารอันนี้ให้เห็น เห็นทะลุเข้าไป ทะลุเข้าไป หลวงพ่อเคยดู เคยดูคนเคยดูอะไรต่างๆนานาพิจารณานี่แหละ เริ่มต้นที่ เพ่ง เริ่มต้นที่เพ่ง ถามครูบาอาจารย์ท่านว่าเพ่งยังไงก็ต้องเพ่งอย่างโน้นเพ่งอย่างนี้ เพ่งคนที่ตาย เพ่งคนที่ถูกเผาไปแล้วอยู่ในกองฟอนไปดู ดูตับดูไตดูพุงดูอะไรดู ดูไปดู ดูที่เขาเผาเสร็จเรียบร้อย ก็ดู อยู่ในป่าช้า ก็ มันก็ยังไม่เกิดปัญญานะก็ยังไม่เกิดปัญญา เนี่ยก็ดูไปดูคนตายดูคนเฒ่าคนแก่ แต่พอมาดูหนุ่มๆสาวๆไอ้คนที่ชอบใจเราก็ชอบใจ คนที่ไม่ชอบใจก็ไม่ชอบใจ คนที่ชอบใจก็เกิดความรัก เกิดความรักก็เกิดราคะ ก็เกิดความยึดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ก็เกิดตัณหาคือความอยากได้ขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นอันว่าอันนั้นเรายังไม่ได้เห็นชัดเห็นแจ้งตามความเป็นจริง มันอะไรมันยังบังเราอยู่ ในที่สุด อาจารย์รูปหนึ่งท่านก็บอกว่าลองอย่างนี้ดูสิ ท่านเคยเห็นโครงกระดูกคนไหม เคยเห็นครับ นั่นแหละลองดู ดูดูดู ดูจริงๆนะท่านบอกว่าดูจริงๆดูจริงๆเพ่งจริงๆแล้วก็เราก็ดู โครงกระดูกที่ไหนที่เราเคยเห็นโดยเฉพาะอยู่ที่วัดประพงมีทั้งหญิงทั้งชายท่านเอาไว้คนละข้างศาลา เอาไปปุ๊บก็มอง เราก็นึกได้ที่ตรงนั้นแล้วก็มองดู พิจารณาที่เราเคยเห็นมา เป็นอย่างนั้นอย่างนี้โครงกระดูกที่ไหนเราเห็น โอ้เราก็ดูดูไปดูมาดูมาดูไปเพ่งไปเพ่งมาเพ่งมาเพ่งไป ในที่สุดเราเดินตามหลังหลวงพ่อท่าน เราก็เพ่งหลวงพ่อด้วย เพ่งหลวงพ่อ โอ้เพ่งไปเพ่งมาอ้าวมันทะลุจริงๆนะ <laughs> มันทะลุจริงๆหลวงพ่อเป็นโครงกระดูก หลวงพ่อเป็นโครงกระดูก โอ้เป็นโครงกระดูกเปล่าเอาถ้าเห็นอย่างนั้นเป็นยังไงที่นี่มันจาง ราคะมันจาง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  ความยึดอะไรต่างๆมันจางไป มันก็เห็นเป็นธรรมดาเห็นคนเป็นธรรมดาเห็นคนทั้งโลกทั้งโลกทั้งโลกเป็นโครงกระดูกโอ้เป็นธรรมดาคนเราเกิดมาก็เป็นธรรมดาอันนี้มันบังอยู่เฉยๆเข้าไปนั่นก็คือเนื้อ จากเนื้อทะลุเข้าไปก็คือโครงกระดูกดีๆนั่นเองที่เราชมเชยกันก็ชมเชยกองกระดูก กองมูดกองคูดกองเลือดกองเนื้อที่เรามาหลงไหลใฝ่ฝันกันอยู่ที่นี่มันโอ้มันอยู่ที่นี่เองที่มนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายมันมาหลงไหลกันอย่างนี้เราเห็นทะลุเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นก็เล่าให้ท่านฟังว่าเอ๊ะหลวงพ่อ ผมไปบิณฑบาตผมก็มองหลวงพ่ออยู่ในเป็นโครงกระดูกนี่ผมจะบาปไหมอุ้ยไม่บาปจะบาปทำไมเห็นอย่างนั้นล่ะดีนั่นว่า ทางนั้นก็ จำไว้สิท่านว่าจำไว้ รักษาไว้ พิจารณาเอาไว้ จากผมแล้วเป็นท่าน ท่านว่าอย่างนั้นนะจากผมนี่ให้เป็นท่าน คือดูท่านแล้วให้มาดูตัวเรา ให้ดูตัวเราเรานั่งยังไงเราเดินยังไงเรายืนยังไงให้เห็นเป็นกระดูกไปหมดท่านว่าเอาเราก็ดูดูไปดูมามันเพลินเพลิน ดูกายของเรานี่นะโอ้นี่คือกายนครนี่กายนครนครคือกายมีหูมีตามีขามีแขนมีม้ามมีตับมีหัวใจมีกระดูกมีอะไรต่างๆนานามีเจ้านายของเขาอยู่นี่คือเจ้าของติดลาด <laughs> นี่จิตนี่เป็นนายอยู่นี่ ที่เขายึดเขาถืออยู่นี่ว่าของเขาอย่างนี้เป็นต้น ในที่สุดแม้แต่ตัวนาย ตัวนครตัวนี่กายนครนี่ก็ไม่มีละ นายจะอยู่ที่ไหนนายก็ไม่มีอะไร ใจก็ไม่มีอะไร พอมาลงที่ตรงนี้มันก็ โอ้จิตใจมันก็โล่ง กายก็ไม่มี เจ้าของกายก็ไม่มี เป็นสักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่านี่คือสักแต่ว่า อันนี้พูดให้ฟังเป็นปทัฏฐานเฉยๆนะ <laughs> ให้รู้ของใครของเรา ให้รู้ของใครใครของเราแต่พูดให้ฟังที่นั่งอยู่นี่คือกองธาตุสี่กองขันธ์ห้ากองอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นสักแต่ว่าทั้งนั้นแหละ แต่ที่ไม่สักแต่ว่าเพราะอะไร อวิชชา โมหะ ความไม่รู้ความมืดบอด ของสัตว์โลก มันจึงเกิดยึดขึ้นมา ติดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ปรุงแต่งอะไรต่างๆนานาโอ้ยนั่นก็เราอันนี้ก็เรา ถ้าหลงไหลไปนั่นอีกก็ไปสร้างบาปสร้างกรรมต่อภพต่อชาติไป ไม่สูงละต่ำลงที่นี่มันจะต่ำลง จิตใจก็จะต่ำลงเป็นอะไรล่ะจากคนนี่จากคนนี่เป็นอะไร เป็นสัตว์ท่านว่า จิตใจต่ำลงแล้ว ความรู้สึกนึกคิดต่ำลงแล้ว ไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีคุณไม่มีโทษกับใคร ทีนี้เนี่ยก็ลงไปแล้วเป็นเปรตได้เป็นอสุรกายได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ตกนรกหมกมุ่นอยู่ในทุกข์โทษกี่ภพกี่ชาติไม่รู้แต่สำหรับเรานี่เราได้เคยสั่งสมได้เคยเดินทางนี้มาแล้วแต่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงอะไรยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานคือความดับสนิท คือความแจ้งสว่างโล่งใส ใจสะอาดบริสุทธิ์มันยังไม่ถึงที่ตรงนั้น เราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่าบุญกุศลของเรายังมีอยู่ได้สั่งสมไว้อย่างที่สั่งสมนี่แหละ ทีนิดทีน้อยทีนิดทีน้อย ปีหนึ่งมาสุโขทัยครั้งหนึ่งก็ ว่ากันมาเอาต่อเอาไว้นิดหน่อยเป็นเชื้อมันไว้ก็ยังไม่ได้ตกต่ำก็ยังไม่ได้ตกต่ำเพราะมีเชื้ออยู่มีเชื้อแห่งมนุษย์มีเชื้อแห่งเทวดาอย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้นถ้าคนไหนอยากหลุดจากพ้นต่อไปก็ขยันหมั่นเพียรปฏิบัติภาวนาต่อไปสร้างบุญสร้างบารมีต่อไป อย่างนี้เป็นต้นใครจะเอาแค่ไหนยังไงก็สุดแท้แล้วแต่ในความรู้สึกของเราของใครของเรานะ เอาแต่ไหนก็พาไหว้พระเนาะ